แอดชิดอ่ะ
เดี๋ยวทำเรื่องทำเรื่องเบิกค่าความกับบริษัทมโนมอยู่
มาแล้วมาแล้วเจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านมาแล้วนะครับ
เจ้าของบ้านมาแล้วเจ้าของบ้านมาแล้ว เจ้าของบ้านยิ้มมาแต่ไกลเลย
ยิ้มมาแล้วเจ้าของบ้าน
ยิ้มบ้านมาแต่ไกลเลยดู
โอ้
เอ
มีกระติบข้าวมา
อรู้ไหมลุงบอกว่าอะไร
บอกว่า
สั่งลือแล้ว
สั่งรื้อแล้วนะ
สั่งลือครับ
อะ
สั่งรื้อแล้วไม่แข็งแรง
สั่งลือครับ
ไปเคลียร์ไปเคลียร์เลยไปเคลียร์เลย
คือแบบว่ามันชิดกันกันไปลุงบอกว่าให้รื้อไปอยู่ที่อื่นไป
โอ้ย
ยกไปสร้าง
เนี่ยเนี่ยอัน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 เล่าบันไดคอยเนี่ยเขาบอกว่าให้ตัดออกเบิดเจ้าขึ้นมาตัดจะหน่อยทำนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ้าไปบอกสร้างเจ้าไหมแล้วตัดออกทั้งเสา
เอาแล้ว เชื้อรานี่เอามาเผื่อในห้องน้ำบอก สั่งมาเยอะจัง
ที่อันอันนี้อันนี้อันนี้ใส่เบิดไปฉลาดเนี่ยขอต่อเดี๋ยวมา
ยังยังไม่ได้ติดข้างนั้นน่ะเลยน่ะ
ปิดบ้าน
เอาฟ้าฟังสวัสดีค่ะนะคะ
นั่นน่ะยังไม่ได้ติดน่ะน่ะ จ้ะ
ได้ยินเสียงแอร์ชิดดังทำไมลุงบอกให้ทำไมนะ
ปิดขางเลยรื้อบ้านครับ
ลุงพลให้รื้อบ้าน
เอออ่ะเจ้าของบ้านถึงกับยิ้มเลยนะ
ทำไมเหรอ
มันบอกว่าให้รื้อขึ้นเลย
เล็กถอยออกมาอีกนะนั่นพี่ชัยน่ะกระแทก
กระทุรุได้ไหม
บ้านเจ้า
มันบ่ได้ครับมันจะไปเบียดทั้งหุ่นครับ
เบียดมาเลยไม่เป็นไรตรงนี้มีกระจกไม่เป็นไรดึงมาอีกหน่อยนึงกระแทก
อะไรลุง
เหล็กกองไม่ขีดอ่ะมันจะกระแทกบ้านแกยิ่ง
เบียดกระจกเลยว่า อายุ
ให้มันดูมันมีเหลี่ยมเสาอยู่เนี่ย
อ่อน อันมันมีเหลี่ยมอยู่ไม่เป็นไร
เหลี่ยม
อันนี้ไอชีบอกให้ตัดเหรอพี่บอกเขาแล้วว่าไอชีบอกให้ตัดออกให้หมดเดี๋ยวเขามาตัดให้
ก็คุณลุง เอ่อเยี่ยมเยียนบ้านยูทูบเบอร์นะคะ
หน่อยเดียวเท่านั้นต้องเรียบร้อยแล้ว
มาตัดไปแค่นั้นจะไปบาดดากกันยางไป
มันก็บาดด่าแล้วที่บาดท้องน้อยแล้วนั่นน่ะ
จ่าแต่ละค
เออ
มันมีระดับท้องน้อยนั่น
จากแล้วหากมันหันดากไปแล้วมันก็สิบาดดาก
อืม
ถ้าหันหางนี่ก็สิท้องน้อยกันนะ
<laughs> ก็ดีใจกับแอดชิดเนาะจะทำการรื้อ
หรือบ้านพี่ล้อมนี่แหละ
แต่จะบอกว่าที่จริงต้องขอบคุณลุงพลขอบคุณอาชิตอาชัยแล้วก็พี่แดงที่มาช่วยกันทำ
น่านะคะก็ความในใจของจะนี่แอดชิดก็จะรื้อนี่นะคะเอฟ
ถึงได้ออกมาได้สวยขนาดนี้นะคะมั่นคงแน่นหนามีแต่คนชมว่าบ้านดูมั่นคง
ซี นี่ รื้อตรงข้างๆใส่ไม้ฝายเชอร่า
มันมีแต่แปรนั่นแหละมันที่มันมี
เดี๋ยวฝาเพื่อนมันแตกมันหรือมัน
บาลานซ์
เออไม่เขาแตกแล้วเขาแตกแล้ว
ถ้าเป็นเหล็กกองไม่ขีดอะแข็งแรงเลย
ใช่ของแอดชิดไม่สวยแล้ว
หลังคา
นี่นะครับบ้าน
อืม
บ้านสร้าง
สวยสวย
เราไม่ใช่คือกันเลย
เหล็กนี้ก็สวยนะครับสวย
แตกมันเหรอได้ฐานเรื่อง
แต่เรายิง
อัน
ครับ
อันนี้เหล็กสามไหมครับ
ทุกรอนนะ ยิงทุกรอน
อืม
แข็งอยู่ยิงทุกรอน
ของลุงยิ่งทุกร่อนเลย ของผมยัง
โอ้ยิงเว้นรอนมาได้ก็ดึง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 มาได้เลย
สองร่อนเว้นร่อน สองร่อนเว้นร่อน
ยาดอกเนี่ยงั้นพอห้าม
อันนี้บ้าน
เงินพอ
เอฟ ซี
ไม่คิดเขาเด่นตรงกระจกแล้วอะเพียงแต่ว่าถ้าเขาเปลี่ยนปุ๊บมันจะเด่นขึ้นอีก
ไหน
สิเปลี่ยนเป็นเชล่า
เออมันจะเด่นขึ้นอีกเพราะมันเป็นกระจกไง
นั่นแน่ กลัวน้อยหน้าคนข้างบ้าน
เอาไหน ข้างๆบ่
อ่ะคิดไม่ยอมเพื่อนนะตอนนี้
ด้านข้างนะ แต่ตอนนี้ถ้าได้ถ้าได้
เพราะว่าด้านหน้าทำอะไรไม่ได้แล้วมั้งน้องเอ็ม
ถ้าได้มี งบประมาณนะ
ชิดเตรียมรื้อนะ เอฟ ซี
ด้านหน้าด้านหน้าคือสิบ่เปลี่ยน
นั่นน่าสวยแล้ว
อ่านิกกี้ก็มาช่วยรื้อด้วย
แต่ด้านหน้าก็จะเป็นระเบียงให้ไปดีอยู่
นิกกี้มาช่วยรื้อด้วยได้อะไรกินเนาะพ่อได้อะไรกิน
ให้อย่างว่ามัน
ถ้าเขา
ดูนะ
ก็น่ะ
เรามาดูบ้านให้
ให้กินบ่กินแต่กลับ
ก็น่ะ ให้อย่างว่ามัน
คอย
สิผ้าลักเล็กลักลักเล็กที่ล้อมไปเฮ็
พ่อข้าวพ่อ
คอยไล่ไฟไหมก่อน
ดระเบียง จะจะขโมยเหล็กไปทำระเบียงข้างหลังบ้านนะ
วันนี้ไม่ได้ไปลงน้ำเลยโอ้มอมแมมแล้วเนี่ย
ว้าย
ตั้งแต่เช้าแล้ว
คอยเดินไฟห้องน้ำป่าให้เสร็จแล้วก็ไปเดินน้ำไอ้น้ำคั่วไอ้ห้องน้ำส่วนกลาง
ขนาดนั้นเลย
มันอาบน้ำน้ำไม่ได้ล้างถือมาอะไรสดก่อน
จะว่า
กำลังกำลังเจ้าวะล่ะ
<laughs> ล่างหนาคือคือ
บ่
เออล่างหนาแล้วค่อยมาไล่สด
อาบน้ำอะไรมันเย็นบ่
นี่ครับก็บ้านบ้านพี่ล้อมนะครับ เร็วมากเนาะ
ใช่
ช่างเขาจวดมาก
เดี๋ยว บอกเขาจะอะไรนะทำฝ้าเหรอ
อืมดำฝ้าด้านในนะ
บ้านพี่ล้อมนั้นถ้าได้เฮ็ดตอนนี่บ่เกินสามมื้อก็แล้ว
เร็วแล้วเนี่ย
เนาะ
เออบ่อันถ้าพวกเขาได้เฮ็ดตอนนะเพราะว่าน่ะมันสิแล้วเด้
ก็ให้เขาทำต่อ
ก็ตีโค้งตีหยังไว้แล้วเนาะ
ใช่ก็แอดชิดพวกลุงพวกแอดชัยมาทำไว้เรียบร้อยแล้ว เขาก็แค่มาประกอบให้มันเป็นรูปร่าง ให้มันสำเร็จเท่านั้นเอง
ป้าทำยังป้าแขวน
ยังค่ะลุงเขาบอกจะทำวันนี้
อืม ง่ายป้าแขวน
ค่ะ
อะไรเกิดขึ้นกับบ้านพี่ละวันตอนนี้นะคะ
ไม่ยังว่าบาด
ได้ยินข่าว
เจ้าเขาได้ลงไปตีขนาด
ลงแล้ว
แล้วสองที่พุ่นตีเลย
หัวคิด
ได้ข่าวว่าจะรื้อบ้านก็เลยรีบ
ข่าวว่าจะรื้อบ้านเหรอลุงสั่งรื้อบ้าน
มีการกอบคอนเทนต์กันอีก
ลุงบอกจะรื้อบ้านเหรอจ๊ะเอง
แซวเล่นแซวเล่น
ลุงแซวว่าพี่มาไม่ทัน
หืม
ลุงแซวว่าไงพี่มาไม่ทัน
แอดชิดว่ามันติดกันไปติดกันกันเกินไป
อ๋อให้รื้อออก
อะไรนะ
พอดีแล้วเนี่ยมันมันมีช่องอยู่
ให้ให้ช่างชิดรื้ออะไรนะ
ลุงบอกว่ามันติดกันเกินไปก็ให้รื้อออก
เขาแซวเล่นแซวเล่น
อ๋อให้รื้อออกที่มัน
รื้อออก มาเดินดูความเรียบร้อยนะคะ
ก็มาดูบ้าน แต่บ้านชิดก็คงได้รื้อจริงๆแหละมันแตกแล้วใช่ไหม
อ๋อไอ้ที่เขาจะทำข้างๆจะจะเอานั้นออกแล้วใส่เชื้อรา
แล้วก็จะมี
เดี๋ยวเราตามไปดูลุงกันนะคะ เอฟ ซี
ลุงบอกว่าอะไร
นะครับก็อัปเดตล่าสุดนะครับ ก็เดินดูบ้านยูทูบเบอร์นะครับ แต่ละหลังเนาะ
สร้างเป็นสี่แหละ
บ้านยูทูบเบอร์
เออเออเฮือนสร้างสิเป็นจังซี่เบิ่งเบิ่งลักษณะเฮือนสร้างสิเป็นจังซี่
อ่า
เออเบิ่งเฮือนสร้างเฮือนสร้างเบิ่งเบิ่งเบิ่งเฮือนเขาเจ้าแต่ละหลังเขาเจ้าเฮ็ดใหม่ไม่แต่หลังงามๆเบิ่งเฮือนสร้าง
สร้างนี่ว่าสู
เป็นแถเป็นสร้างใช้จะพ้นบทแห่ง
ต่อเติม
ไปถึงเข้าอีกแล้วไปถึงเข้าอีกแล้วถึงเข้าอีกแล้ว
ผ่านคอนเทนต์ผ่านคอนเทนต์
อย่าลืมนะเฮ็ดแบบบ้านข่อยแทบทุกหลังนะ
ทำไมอะจะได้ไม่เกิน
โมเดิร์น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 
คล้ายๆคล้ายๆเนอะ
เออ
แอดชิดนำเทรนนำเทรน
เพราะว่าบ้านหลังนี้สิเฮ็ดก่อนหมู่ตั้งแต่อยู่กกอก
อืม
บ้าน เพราะว่าเวลาผมออกแบบผมก็เอาผมก็ตีบ้านผมเป็นตัวอย่างเนาะ เอาไปคำนวณเหล็กถือกว่ายังถอก
โอ้อาชิตอาชิตดูข้างบนนู่น
แต่จังหวะสิเปลี่ยนอยู่จังหวะ
อะไร
เขาเรียกอะไรนะแผ่นเชื้อราข้างบนนะบ้านช่างอะ
ใช่
ตอนขนย้ายใช่ไหม
เออมันว้ายงาใหม่งาบางใหญ่เนาะ
ทำไมดูน้อยจัง แล้วเงินได้เงินมาไม่ได้
ของแอเสือจะมาเมื่อไหร่แอเสือ แอเสือมาเมื่อไหร่
คริสต์มาส
บ้านเขาจะมาแล้ว
คริสต์มาส
คริสต์มาส
อืมแต่ลุงบอกว่า
มาก่อน
ให้มาก่อน
จะได้ฉลอง
จะได้ฉลองคริสต์มาส
โอ้ย แล้วได้
ลุงบอกว่ามายี่สิบสี่เนาะ
แล้วพื้นเพินไม่เท
ก็วันสองวันนี่แหละ
วันสองวันนี่แหละ
เดี๋ยวให้ไอ้ชัยเขาเคลียร์
ใครจะทำผมไม่ได้ช่วยนะ ผมไม่ได้ช่วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเปิดคลิปที่เรามาช่วยทำบ้านเขาให้ดูด้วยนะ
ก็ให้ยายสมองกับพี่เสือทำกันเอง
อ๋อเหรอเดี๋ยวเขาจะเปิดคลิปตอนที่เขาช่วยคุณด้วย
ช่วยอะไรช่วยช่วยอะไรบ้านผมเอาช่วยอะไรบ้านผม
วันที่ลูกสาวมาจำได้ไหมเออวันที่ลูกสาวยายสมรมาน่ะวันนั้นน่ะ
คลิปนี้
เออนึกออกยังนึกออกยัง
อ๋อไอ้คนทรายเหรอ เอาทรายมา เอาทรายมาขนผมจะขนช่วยสามสามสามสิบสามสิบพวก
สามสิบพวก
เออเออเออ
ให้มีส่วนร่วม
เออได้มีส่วนร่วม
ถ้าใครไม่ช่วยจะไม่ให้
เออจะไม่ให้ขี้ด้วย
เขาบอกว่า
พี่หมอนได้ช่วยเขาหรือเปล่า
เอาจริงนะใครห้องน้ำบ้านผมก็ได้นะผมเปิดข้างหลังไว้ตลอด
ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ไม่รู้
ผมเปิดไว้นี่จ่าเอ็มบ่าวนุ่มก็มาหากันมาเข้านี่
โอ้นู่นเราก็เดินไปนู่น
เห็นไหมแอสเสือรู้แล้วทีเนี้ยช่วยเดี๋ยวแอสเสือมาเข้าห้องน้ำที่นี่นะ
ผมเปิดไว้อยู่
เขาบอกว่าถ้าใครอยากเข้าห้องน้ำเขาต้องช่วยทำงานไงก็เลยยายก็เลยช่วย
เธอจะเอาน้ำอะไรไอ้ซีนั่นแหละ
ไม่เป็นไรครับ
เฮ้ยเต็มเต็ม
สองแล้วมาห้องก็นี่ไฟไหม้ไฟไหม้อยู่อยู่หลังอยู่หลังบ้าน
ตรวจสอบก็เกินสั่งรื้อ